สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของลุงพลกันสักนิดหนึ่งโดยที่เรื่องราวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ FC ลุงพลที่เป็นคุณหมอนะครับชื่อหมอนัทแล้วก็ภรรยาเนี่ยเขาถูกหวยนะครับเป็นเงินรางวัลทั้งหมด 5 ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาทำบุญที่บ้านลุงพลโดยจะจ้างคุณอุฟิริยะนะครับพร้อมด้วยลุงพลป้าแตนเนี่ยเพื่อทำบุญแล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ สำหรับ FC ของลุงพลแล้วก็ผู้ที่ติดตามเรื่องนี้นะครับก็คงจะทราบกันดีว่าที่บ้านลุงพลตอนนี้มีเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะครับซึ่งก็มีคนมากราบไหว้กันอย่างเนืองแน่นทุกวันนะครับถ้าใครแวะมาบ้านลุงพลก็จะต้องมาเรียกว่ามากราบไหว้นะครับก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับเพราะว่าเวลามากราบไหว้ของหวยนะก็เป็นความเชื่อของเขาซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับใครเชื่อแล้วถ้าเกิดว่าถูกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกับเขานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับชาวบ้านก็มาขอหวยกันบางคนก็ถูกรางวัลแล้วก็นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ล่าสุดนะครับมีคุณหมอนะครับเป็นหมอชื่อหมอนัทแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็ถูกหวยนะครับเป็นเงินถึง5ล้านบาทก็เลยจะเตรียมจ้างคุณอุ๊บนะครับพร้อมด้วยลุงพลป้าแตนเพื่อทำบุญนะครับการทำบุญที่ว่าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นแจกผ้าห่ม300ผืนนะครับแล้วก็มีการตั้งโรงทานมี ให้มีบริจาคพวกก๋วยจั๊บนะครับ มีแจกผลไม้นะครับแล้วก็มีไอศครีมนะครับแล้วก็มีรถแห่ด้วยตรงนี้ก็ ทางคุณอุ๊บเขาก็ได้บอกไว้นะครับ ซึ่งการทำบุญนี้นะครับก็จะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายนซึ่งก็ชาวบ้านก็เตรียมนะครับว่าจะมีงานอีกแล้วรับรองว่าคนก็น่าจะคึกคักนะครับโอ้โหถูกหวย5ล้านนี่เรียกว่า ไอ้ไข่นี่อายไปเลยนะครับ <laughs> ก็น่าจะถือว่าเป็นจุดที่สามารถเรียกความสนใจให้ชาวบ้านมาเยี่ยมบ้านลุงพลได้นะครับเพราะมีเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีนะครับซึ่งก็ถือว่า มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับในมุมมองของคนที่ชอบเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่ไม่ชอบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับใครที่ชอบแล้วก็ได้โชคได้ลาภไปก็ถือว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับ นอกจากเรื่องการถูกสลากกินแบ่งนะครับก็มีน้องโบนัสมิสแกรนด์มุกดาหารนะครับแล้วก็รองอันดับ4มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับเจ้าของทอร์นาโด turn 4รอบนะครับถ้าใครได้ติดตามการถ่ายทอดสดเป็นคนที่หมุนและสวยมากๆนะครับน้องโบนัสก็ได้มาลำถวายก่อนหน้านี้นะครับโดยที่เธอก็ได้บอกว่า ก่อนที่จะไปประกวดนะครับก่อนที่จะไปประกวดมิสแกรนด์เนี่ยก็ได้เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งมาขอนะครับว่าให้ประสบความสำเร็จพอได้ตามนั้นก็มาลำแก้บนถวายครับผม ถ้าใครได้เข้าไปดู Facebook ส่วนตัวของน้องเนี่ยน้องเป็นคนหน้าสวยนะครับถ้าแบบไม่แต่งหน้าเลยจะสวยมากๆเนี่ยนะครับพอน้องได้ตำแหน่งมิสแกรนด์นะครับรองมิสแกรนด์อันดับ4เนี่ยน้องก็มาลำถวายให้ครับ สวยเลยทีเดียว ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ